ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบ พิภพธารโลหิต แดนลับปฐมบท หมอกบางแผ่ปกคลุมไปทั่วอวกาศ รอบๆ ดวงดาวน้ำแข็งขนาดยักษ์ มีเศษชิ้นส่วนดวงดาวโคจรหมุนรอบตัวมันมากมาย ที่อยู่ของหลัวเฟิงก็คือหนึ่งในเศษชิ้นส่วนดวงดาวนั้น เฮ้ย นายว่าฝ่าบาทตะเตรียมอะไรบางอย่างนะ ซื้อข้าวของตั้งมากมาย มียานอวกาศไปไปมามาหลายวันมานี้ตั้งหลายเที่ยว ใครจะไปรู้ ถึงยังไงฝ่าบาทก็มีทรัพย์สินมหาศาล จะซื้อจ่ายยังไงก็ได้ หน่วยคุ้มกันระดับจักรวาลหลายคน พูดคุยกันระหว่างลาดตระเวนในบ้านสวน เงียบไปเลย ห้ามนินทาเรื่องของฝ่าบาท หัวหน้าหน่วยระดับเจ้าเขต ซึ่งอยู่ห่างออกไปตวาดใส่ กำลังกำกับให้คนขนย้ายหีบ ครับ หน่วยคุ้มกันพากันเงียบเสียงทันที เฮ้อ หัวหน้าหน่วยคอยหันกลับไปกำกับการทำงาน ต่อพวกนายขนหีบใบใหญ่พวกนี้ไปทางนั้น ใช่ ใบใหญ่ที่สุดย้ายมาทางนี้ วางให้ดี มันเป็นของสำคัญมาก วางให้เบามือหน่อย ทั่วทั้งบ้านสวน หีบหลายใบถูกวางกินพื้นที่ สิบตารางกิโลเมตร เป็นข้าวของมากมายนัก ในห้องฝึกยุทธของหลัวเฟิง กระสวยบำรุงชีพยังวางอยู่ตรงนั้น สามเดือนมานี้หลัวเฟิงได้นอนแช่อยู่ในนี้ตลอด ตีด ฝาของกระสวยบำรุงชีพค่อยๆเปิดออก เห็นเด็กหนุ่มผมดำ ร่างกำยำ เปลือยเปล่าคนหนึ่ง ลุกขึ้นจากสารบำรุงที่เจือจางลงจนเกือบกลายเป็นน้ำ ก้าวเท้าออกมา ผิวกายของหลัวเฟิงปรากฏอุณหภูมิสูงจนทำให้น้ำที่ติดตัวระเหิดแห้งในทันที ก่อนที่จะปรากฏชุดลำลองสีดำเข้มห่อหุ้มตัวไว้ ร่างกายระดับจักรวาลขั้นเก้า พลังจิตตานุภาพระดับจักรวาลขั้นเก้า หลัวเฟิงลองเก่งกำลังทั่วร่าง กล้ามเนื้อที่แข็งแกร่ง แต่ละเส้นสายต่างก็เปล่งพลังออกมา บังเกิดเสียงคล้ายระเบิดขึ้นโดยรอบ ความรู้สึกประหลาดของจริง เพราะกระสวยบำรุงชีพ หลัวเฟิงหันกลับไปมอง ข้างในยังมีที่เก็บของเหลวทรงคุณค่าอีกมากมาย ที่ยังไม่ได้ถูกใช้ แค่ช่วงสั้นๆ สามเดือน ก็ช่วยให้ฉันขยับขึ้นไปเป็นจักรวาลขั้นเก้าในอึดใจเดียว จากสภาพร่างกายที่เพิ่งจะกระโดดข้ามขั้น จนตอนนี้อยู่ในสภาวะเต็มอิ่มสมบูรณ์ พลังกายของหลัวเฟิงบรรลุถึงสภาวะอิ่มเอิบ ขยับขึ้นไม่ได้แล้ว เว้นเสียแต่ข้ามขั้นไปอยู่ระดับเจ้าเขต จนพันธุกรรมทั่วร่างเกิดการเปลี่ยนแปลง ร่างกายเกิดการก้าวกระโดดเชิงพื้นฐาน ถึงจะมีการวิวัฒน์ในรอบใหม่ แน่นอน ในความเป็นจริง ตอนนี้หลัวเฟิงสามารถทะลุข้ามไปสู่ระดับเจ้าเขตแล้ว แต่เอกภพภายในของเขาเป็นแค่เจ้าเขตขั้นที่หก ทำให้หลัวเฟิงไม่อาจทะลุเป็นเจ้าเขตขั้นที่เก้าในอึดใจเดียว จึงได้แต่อดทนรอไว้ก่อน เมื่อหลัวเฟิงเดินออกจากอาคารของตัวเอง ต้องตกใจเมื่อเห็นบรรดาบ่าวไพร่และหน่วยคุ้มกันกำลังยุ่งอยู่ในสวน ฝ่าบาท ฝ่าบาท ทุกคนเรียบทำความเคารพ ฮ่าฮ่าฮ่า พอเห็นหีบจำนวนมากเรียงรายอยู่ในสวน หลัวเฟิงก็หัวเราะ ข้าวของมากมายในหลายวันมานี้ ลำบากพวกนายแล้ว อังตวน สมควรแล้ว อังตวนรีบตอบ ข้าวของมากันครบแล้วหรือ หลัวเฟิงถาม สินค้าที่ฝ่าบาทได้สั่งเอาไว้ ถูกส่งมอบมาหมดแล้ว ทั้งหมดอยู่ที่นี่ อังตวนตอบอย่างนอบน้อม หลัวเฟิงพยักหน้าเล็กน้อย สองตาจ้องมองข้าวของเบื้องหน้า สินค้าที่กินพื้นที่เกินกว่าสิบตารางกิโลเมตรเหล่านี้ เขาได้ทุ่มซื้อด้วยมูลค่า แปดร้อยหกสิบ หุ้นหยวน เพราะรู้ว่าคะแนนหาได้ยาก ดังนั้นหากไม่จำเป็นต้องใช้ก็จะพยายามไม่ใช้ แปดร้อยหกสิบ หุ้นหยวน มาจากบริษัทผิงไห่ ที่มีเงินปันผลทุกปี โดยเฉพาะการควบรวมกิจการ ก็ทำให้หุ้นส่วนของหลัวเฟิงได้เงินเป็นผลก้อนโต แน่นอน รายได้หลักมาจากการใช้เงินต่อเงินอย่างต่อเนื่องของบริษัทผิงไห่ ทำให้ตัวหลัวเฟิงก็มีเงินให้จับจ่ายเกือบ หนึ่งพัน หุ้นหยวน แต่ครั้งนี้ทุ่มทีเดียวถึง แปดร้อยหกสิบ หุ้นหยวน ได้ของพวกนี้มา การฝึกเอกอุใต้หล้าของอสูรยักษ์เขาทอง ในระดับที่สองก็น่าจะพอมีความคืบหน้าแล้ว หลัวเฟิงนึก ข้าวของที่กองอยู่เบื้องหน้านี้ มันมีทั้งของล้ำค่าที่ใช้บำรุงเถาวัลย์เสียดฟ้า ข้าวของสำหรับเตรียมไว้ไปพิภพธารโลหิต แต่ที่สำคัญที่สุดคือ วัสดุล้ำค่าที่เตรียมไว้ให้อสูรยักษ์เขาทองได้ฝึกเอกอุใต้หล้า เงื่อนไขในการฝึกเอกอุใต้หล้าจำกัดมาก ถ้าเป็นระดับต้นๆก็ยังเรียกว่าง่ายหน่อย บวกกับหลัวเฟิงมีปัญญาหาซื้อวัสดุล้ำค่าไว้มากมาย จึงได้ฝึกสำเร็จ อสูรยักษ์เขาทองจำนวนมากสำเร็จแค่ระดับที่หนึ่งตลอดชีวิต ระดับที่สองวัสดุที่ต้องใช้ยิ่งล้ำค่าและหายาก น่าเสียดาย มีวัสดุบางประเภทที่หลัวเฟิงยังไม่มีปัญญาซื้อหา ครั้งนี้หลัวเฟิงทุ่มทุนไป แปดร้อยหกสิบ หุ้นหยวน ในจำนวนนี้มีเกินกว่า แปดร้อยสามสิบ หุ้นหยวนที่เป็นการซื้อวัตถุดิบบางส่วนสำหรับการฝึกระดับที่สอง แถมยังเป็นส่วนที่ค่อนข้างถูก ส่วนที่พิเศษนั้นแม้แต่ในคลังสมบัติก็ไม่มี และที่ล้ำค่านั้นหลัวเฟิงก็ยังไม่มีปัญญาซื้อ ผลลัพธ์ของเอกอุใต้หล้านั้นก้าวแก่งมาก แต่เงื่อนไขก็โหดเกินไป อย่างเช่นระดับที่สองยังขาดสิ่งที่เรียกว่าขนกันรัวในคลังสมบัติตั้งมูลค่าการแลกเปลี่ยนสูงถึง สิบสอง ล้านคะแนน ข้าวของบางอย่างแม้แต่ในคลังสมบัติก็หาไม่ได้ หลัวเฟิงคิด มิน่าวิชาลับชุดนี้ถึงฝึกยากเย็นแสนเข็ญนัก คิดจะสำเร็จขั้นที่สองต้องจ่ายด้วยมูลค่ามหาศาล อย่างน้อย หลัวเฟิงที่เป็นแค่คนตัวเล็กๆคนหนึ่งในบริษัทจักรวาลจำลองยังมองไม่เห็นแสงสว่างของการฝึกสำเร็จ ขวับ หลัวเฟิงยื่นมือ ปล่อยให้ปปถาเก็บรวบรวมข้าวของพวกนี้เข้าไปในมิติคลังเก็บของ ข้าวของมากมายวางไว้บนพื้น กินพื้นที่เกือบสิบตารางกิโลเมตร แต่จริงๆแล้วไม่ได้กินพื้นที่อะไรมากมายนัก อย่างน้อยด้วยฐานะของหลัวเฟิงในเวลานี้จะหาซื้อแหวนมิติที่มีความจุมากหน่อยเป็นเรื่องง่าย วันรุ่งขึ้น หลัวเฟิงสวมชุดออกรบสีดำ รองเท้าออกศึก แบกโล่หกเหลี่ยม และดาบศึกเงาโลหิต ทั้งอาวุธและชุดเกราะเหล่านี้เป็นไปตามเงื่อนไขของพิภพธารโลหิต ส่วนเถาวัลย์เสียดฟ้า คอมพิวเตอร์สนับแขนที่ไม่เหมาะกับการใช้ในพิภพธารโลหิต ได้มอบให้ร่างแยกเผ่ามารสังหารคอยดูแล แน่นอน ปปถาซ่อนตัวอยู่ในมิติคลังเก็บของของตัวเอง ตามคำสั่งของหลัวเฟิงนั้น ปปถาไปถึงพิภพธารโลหิตแล้วห้ามออกมาแสดงตัว อย่างมากก็สื่อสารกับฉันทางจิตเท่านั้น แม้ฉันไม่ใช่ไม่เคยผจญภัยกับอาจารย์ของเธอมาก่อน อย่าห่วงไปเลย ปปถาตอบ หลัวเฟิงยืนอยู่กลางสวน ตามองฟ้าไกลออกไปที่ปกคลุมด้วยหมอกบางๆ คึมคึม ไกลออกไปมียานอวกาศหนึ่งค่อยๆล่อนลงบนเศษดวงดาวนี้ที่เป็นของหลัวเฟิง ฝ่าบาทไปทำภารกิจฝึกฝนจะต้องระวังให้มาก อังตวนย้ำเตือนด้วยความเคารพ อืม หลัวเฟิงพยักหน้า ก่อนกลายเป็นลำแสงสายหนึ่งพุ่งตัวออกไป น้อมส่งฝ่าบาท หน่วยคุ้มกันนับร้อยคน และบ่าวไพร่อีกเป็นพันคน ต่างทำความเคารพ ในขณะที่ห่างออกไป หลัวเฟิงได้เข้าไปในยานอวกาศที่บริษัทจักรวาลจำลองส่งมา จากนั้นยานอวกาศก็ลอยหายลับไป ในจักรวาลมืด ยานอวกาศรูปปลายักษ์กำลังเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว ฝ่าบาท พวกเรามุ่งไปยังพิภพธารโลหิตด้วยความเร็วเกือบ สามสิบหก เท่าของแสง คาดว่าอีก สิบเก้า ชั่วโมงจะไปถึง หญิงสาวที่มีผมสีชมพูเข้ม ใบหน้าเฉยฉาย มีหางขนฟูอยู่หางหนึ่ง แต่บุคลิกดูเข้มขรึม กล่าวรายงานต่อหลัวเฟิง อีก สิบเก้า ชั่วโมง ฉันจะแจ้งฝ่าบาท ตอนนี้ฝ่าบาทไปพักผ่อนได้ ขอบใจ หลัวเฟิงพยักหน้าเล็กน้อย จากนั้นหลัวเฟิงก็นั่งลงบนโซฟา รินเหล้าให้ตัวเองแก้วหนึ่ง ยกขึ้นจิบ พร้อมกับแบ่งสมาธิส่วนหนึ่ง เข้าไปในโครงข่ายจักรวาลจำลอง เพื่อฝึกเพลงดาบเงาล้ำลึกเจ็ดดาบพิสูจน์ จนตอนนี้ทุกดาบต่างก็หลอมรวมเข้าไปในการรับรู้ของหลัวเฟิงอย่างสมบูรณ์ ถึงกระนั้นก็ตาม ทั้งเจ็ดดาบนั้น หลัวเฟิงยังคงช่ำชองเพลงดาบดอกฐานฮาวามากกว่ากระบวนท่าอื่น อาจเป็นเพราะร่างแยกเผ่ามารสังหารเชี่ยวชาญการลอบสังหาร จึงเข้าถึงเพลงดาบดอกฐานฮาวาได้ลึกล้ำกว่า พลอยทำให้ร่างหลักที่เป็นมนุษย์โลกของหลัวเฟิงก็ช่ำชองในเพลงดาบเดียวกัน ระหว่างการฝึกเพลงดาบและท่าร่างที่ช่ำชองอยู่นั้น สิบเก้า ชั่วโมงผ่านไปโดยเร็ว ฝ่าบาทกำลังจะกระโดดข้ามจักรวาลคืนสู่จักรวาลปกติ เสียงของสตรีผมสั้นสีม่วงเข้มกล่าวอย่างเย็นชา พร้อมกับเสียงนับถอยหลังดังขึ้นในห้องควบคุมของยานอวกาศ สิบ วินาทีต่อมา ยานอวกาศสั่นสะเทือนเล็กน้อย ไม่นานก็กลับคืนสู่สภาพปกติ ยานอวกาศได้มาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ภาพจำลองทิวทัศน์ภายนอก สตรีผมสั้นสีม่วงเข้มออกคำสั่ง หลัวเฟิงรู้สึกตากระจ่าง เห็นทิวทัศน์รอบด้าน เห็นภาพจำลองของทิวทัศน์ภายนอก สวยจริงๆ หลัวเฟิงรู้สึกตื่นตาตื่นใจ ภาพภายนอกมีไอหมอกปกคลุม เศษฝุ่นธุลีต่างๆ ที่ลอยอยู่ทำให้ภาพยิ่งชวนฝัน ไกลออกไปมีวังใหญ่โตยิ่งอยู่วังหนึ่ง วังแห่งนี้ลอยตัวอยู่กลางอวกาศ วังแห่งนี้มีชื่อว่าวังฟ้าคาด มียอดฝีมือของบริษัทจักรวาลจำลองเราฝึกฝนอยู่ที่นี่ และทำหน้าที่คอยกำกับเฝ้าดูพิภพธารโลหิตนั้นด้วย สตรีผมสั้นสีม่วงเข้มอธิบาย ไม่ไกลจากวังฟ้าคาด มีบริเวณที่ถูกกวาดล้างอย่างเกลี้ยงเกลา เพียงพอที่จะให้ยานอวกาศเร่งความเร็วเพื่อกระโดดข้ามจักรวาล วังฟ้าคาด กำกับเฝ้าดู หลัวเฟิงตกใจ ใช่ สตรีผมสั้นสีม่วงเข้มพยักหน้า เมื่อไหร่ที่มีคนเหาะออกมาจากพิภพธารโลหิตก็จะถูกพบเห็น ถ้าเป็นคนของพวกเราก็จะผ่านไปได้อย่างปลอดภัย แต่ถ้าเป็นคนท้องถิ่นของพิภพธารโลหิตจะไม่โชคดีขนาดนั้น ฉันส่งท่านได้ถึงแค่นี้ ด้านล่างจากตรงนี้ห่างจากพิภพธารโลหิตไม่ไกลนัก ขอให้ท่านหลัวเฟิงโดยสารยานอวกาศของตัวเอง สตรีผมสั้นสีม่วงเข้มกล่าว ฝ่าบาทคงจะได้นำยานอวกาศของตัวเองมาด้วย เรื่องนี้ได้มีการแจ้งไว้ในภารกิจฝึกฝนแล้ว เข้าใจหลัวเฟิงพยักหน้า คึม ประตูยานเปิดออก หลัวเฟิงในชุดเกราะรองเท้าออกศึกสีดำ ทั้งล่างสะพายโล่ศึกและดาบศึก พุ่งตัวออกจากยานอวกาศลำนี้ ออกสู่ห้วงอวกาศอันเวิ้งว้าง วังฟ้าคาด หลัวเฟิงลอยตัวอยู่กลางอวกาศ ทอดตามองวังที่อยู่ไกลออกไป จากนั้นโบกมือ ปรากฏยานอวกาศทรงพีระมิดสีเงินลำหนึ่ง นี่คือยานอวกาศเผ่าจักรกล ที่หลัวเฟิงได้มาจากบนโลก ยานอวกาศเผ่าจักรกลลำนี้ นับเป็นยานอวกาศชั้นเลิศ ไม่ว่าในแรงขับเคลื่อน หรือการป้องกันตัวก็ยอดเยี่ยม เปิดระบบอำพรางของยาน จำลองเป็นเศษอุกกาบาตทั่วไป หลัวเฟิงเหาะเข้าไปในยานอวกาศทรงพีระมิดสีน้ำเงินพร้อมทั้งออกคำสั่ง ครับ นายท่าน รูปโฉมภายนอกของยานอวกาศเผ่าจักรกล เริ่มเปลี่ยนแปลง กลายเป็นเศษอุกกาบาตสีเทาเข้มลูกหนึ่ง ดูไม่สะดุดตากลางอวกาศ จากนั้นมุ่งหน้าต่อไปยังพิภพธารโลหิต ด้วยความเร็วอันน่าตกใจ หลัวเฟิงยืนอยู่ในห้องควบคุมยาน ทอดตามองไกลไป ห่างออกไปเห็นพื้นแผ่นดินกว้างใหญ่ที่ลอยตัวอยู่กลางอวกาศ ดูใหญ่โตแทบจะไม่เห็นสุดปลายทาง แผ่นดินผืนใหญ่ถูกปกคลุมด้วยไอหมอกและเมฆ นี่คือพิภพธารโลหิต อีกสามชั่วโมงจะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศภายนอก อืม หลัวเฟิงพยักหน้าเล็กน้อย พิภพธารโลหิตกำลังจะมีอาคันตุกะนอกพิภพมาเยือน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สี่ร้อยเก สิบ ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ